ไม่สิให้กูทำอะไรกันแน่เฮียเดี๋ยวเข้าในสุดเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ก็กล่องก็กล่องในสุดมันวิ่งมาแล้วไงก็บอกว่าฝั่งกูฝั่งกู
กู
โอ๊ยมันวิ่งไปแล้วเหรอ
มันจะเอากูมันจะเอากูมันจะซ้ำกูมันจะซ้ำกู เฮ้ยกดได้หน่อย
เอาเอาเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้
น็อก
ไป เฮ้ยเขาไม่
ครับ น็อก เจ็บมากเจ็บมากกล่องนี้เลยกล่องในสุดมาสามมาสาม
แฟด
เจ็บสัตว์อ่ะ
จะตกไอ้เฮีย
จ่ายฝั่งกูจ่ายฝั่งกู
เอาเร็วไปเร็ว
เล่นก่อนได้เล่นก่อนเลย
หมดหมดหมด
สวย
ไม่สิให้กูทำอะไรกันแน่เฮียเดี๋ยวเข้าในสุดเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ก็กล่องก็กล่องในสุดมันวิ่งมาแล้วไงก็บอกว่าฝั่งกูฝั่งกูจ่ายมีตัวนึง
กู ได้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  อุ้ย
ฟ้าน้อง
น็อกไปสองแล้ว
ไป
กับฟ้าตรงนู้นมาเขียวมาเขียวตัวนึง
อะ
มาเขียว ซ้ำซ้ำของหนูเลย
โอเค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 มาเขียวนะ เฮ้ย มาเขียวไอ้เหี้ยแล้วอยู่พี่
ฮะ โอ๊ยมันวิ่งไปแล้วเหรอ
มันจะเอากูมันจะเอากูมันจะซ้ำกูมันจะซ้ำกู เฮ้ยกดได้หน่อย
พี่ดิเฮียอะไรกูเองอันเนี้ย
มามาให้เพื่อนพี่มาให้เพื่อน
โอ้ยของ
ตัวท้ายตัวท้ายตัวท้ายมาร์ค
แฟด
น็อกแล้วพี่ดิน็อกแล้ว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 
เฮ้ยกับสิบคิวแล้วกู
เออ
พี่เน็กเราจะยัดนะ
หัวกูแดงเลย
โอเคละ
ไม่ได้ผมผมเปิดยามพี่ดิไม่ใช่ไหน
ป่าอย่าเพิ่งเปิดซ้ายพี่ ข้างบนมีข้างบนมีลองโดน
โอเค
นั่น
เดินขวามันเดินขวาเขาต่ำไปเลยเดินขวาต่ำลงไปมันอยู่เดินหน้า
เรารู้เราต่ำอ่ะ
เออ
เจ็บไปนิดเจ็บเจ็บ
เจ็บมาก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 
ไหวอยู่แล้ว
อืม
สวยเหลือแค่หลัง หลังน่าจะขึ้นสลัมมาปะแถวๆนี้แหละ
ไอ้จ่ายกูยิงมันน็อกตอนไหนวะน้อง
ครับ
พักหนึ่งแล้วพี่
พักหนึ่งแล้วก็ที่พี่หันไปสวน
กูนึกว่ายังมีอยู่ตัวที แฟด
น็อกแล้วพี่ดิน็อกแล้ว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 
สี่อ่ะ
มากเลย
เจ็บมากน็อกน็อก
ใจหมดเลย
สวย
น่าจ่ายน็อก
เรา
ตกใจ
จ่าย
โค้งฝั่ง
เลย
มาสี่มีข้างบนบนบนเขามีเพื่อนบนเขามีใจเย็นใจเย็นใจเย็นนั่นเห็นมันวิ่งอยู่
นี้ให้นะ มากมาก
โอ้โหซ้ายมาไม่ได้ซ้ายพี่ฟ้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่นให้
ต้องต้องรอเออ
เล่นให้
เรียกมาใส่มาได้พี่ได้ยินใช่ไหม
โอเคน้องได้ยินได้ยิน พี่ฉีกซ้ายนะอ่า
พี่นี่ลงซ้ายต่ำได้ครับ ซ้ายต่ำหน้าพี่เลย ไม่ปัดได้พี่
หลังเหตุเลยหลัง
กำเนิด
รับรับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออผมเรียกพี่เด็ก
มีออปชั่นมีออปชั่นมีออปชั่นมีใจเย็น
โอ้โหแล้วไอ้เหี้ย
สวยพี่นิกอีกตัวมีตัวมีตัวเฮียเดินต่ำ
น็อกตัว โอเค
เดินต่ำเดินต่ำซ้ายตรงรถเลยพี่ปาไปตรงรถอะรถที่มันจอด
คานไปเดี๋ยวคานไปเดี๋ยวคานไปพี่เด็กเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมคานไป พี่เด็กมาเร็วเร็ว
สวยพี่นิก
น็อก
เร็ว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 
ลองแล้วสวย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 สโมกนะต้องสโมกไอ้จ่ายข้างบนมี
กำเนิด
ตัวเดียวใช่ไหม
สุดท้ายแล้วพี่นิกเฮ้ยคือใคร
เหมือนชุบติดนะเหมือนชุบติดนะเหมือนชุบติดนะ
ยัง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  สองตัวนะพี่ฟ้า
อือฮึ
ติดนะน้อง เดินแล้วด้วย
สวยครับ สวยพี่สวยสวยขึ้นไว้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 
เหมือนติดหมดปั๊มยา
ไอ้ชนมันเออเออ ใส่ ไอ้บ้า แต่พี่อยู่นิ่งๆไว้อยู่อยู่เป็นรถไว้อยู่รถ เฮ้ยมันไปเคลียร์ดิเหลือตรงนั้นเหลือตรงพี่ฟ้าเหลือตรงพี่ฟ้าอยู่บนรถอยู่รถอยู่
สวยน้อง โอเค
สามสามสิบสามสิบสามคิว
เฮ้ยมันเหลือมันเหลือตีบ้านตัวท้ายปะใช่ปะ
ใช่ที่เราหา เรายิงไปสาม
เนี่ยสามสิบสี่อ่ะถ้ายิงตัวนี้ได้อ่ะ
แต่น่าจะขึ้นมาแล้วมั้ง
นี่ไงน่าจ่ายเลยแฟดแฟดจ่ายแฟดจ่ายจ่ายแฟด
อ่ะปลาผิด เอ๊ะ